ครับ พบกับผมน้ำมนต์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันถึงโฉมของ Mercedes-Benz ที่เป็นตัวรุ่นใหญ่ของค่ายนะครับ เรือธงรุ่นนี้ก็คือเป็นตัว S560e AMG ตัว Premium นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมที่เป็นประกอบในประเทศในรูปแบบของรูปแบบรถ Plug-in Hybrid นะครับ ยนตกรรมที่อยู่ในกลุ่มของตัวแบรนด์ EQ ซึ่งทาง Mercedes-Benz เนี่ยได้ออกรถในกลุ่ม Plug-in Hybrid มาเนี่ยนะครับมาตั้งแต่โฉมเมื่อประมาณปี 2559 นะครับ นับถึงตอนนี้เนี่ยนะครับก็กว่า 4 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ Mercedes-Benz เนี่ยเป็นค่ายรถที่ถือว่ามีรถในกลุ่มที่เป็นรถเพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับครอบคลุมในเกือบทุก segment เลยนะครับ และโฉมนี้ก็ถือว่าเป็นตัว S-Class รุ่นใหญ่ที่เป็น Plug-in Hybrid ใน generation ที่ 3 ที่ออกมาในกลุ่มแบรนด์ EQ ในรูปแบบของตัว Mercedes-Benz ที่เป็นตัว S560e AMG Premium นะครับ ซึ่งโฉมตัวนี้ก็คือเป็นโฉมที่เป็นตัวประกอบในประเทศทำให้ตัวรถเนี่ยมีค่าตัวที่ถูกลงกว่าเมื่อสมัยที่เคยนำเข้ามาเป็นตัว CBU นะครับ พอตัวนี้เป็นตัวที่ประกอบในประเทศเนี่ยก็ยังคงอัดแน่นด้วยออปชันต่างๆ ที่คือนำเข้ามาแบบเต็ม steam นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นเรือธงรุ่นท็อปที่ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลใน S350D นะครับ แต่ตัวเนี้ยก็คือเราจะมาคุยกันในรูปแบบของตัวที่เป็น Plug-in Hybrid ตัวนี้ ซึ่งตัวรถเนี่ยครับก็จะมีการปรับแต่งแล้วก็มีการดีไซน์โดยที่เป็นรูปแบบของตัวกันชนที่เป็นรูปแบบของตัว AMG ทั้งหมดแบบพรีเมียมนะครับด้วยชุด part ที่เป็น part ของตัว AMG ทั้งคันนะครับแล้วก็รับกับตัวไฟหน้า ซึ่งไฟหน้าตัวนี้ถือว่าเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็น Multi Beam LED นะครับพร้อมกับตัวโหมดที่เป็น Ultra Range High Beam ซึ่งก็คือมีการปรับแสงสูงไฟสูงอัตโนมัตินะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ใน Mercedes-Benz ได้นำเข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะในหลากหลายรุ่นนะครับซึ่งตัวนี้มีข้อดีก็คือจะให้ทัศนวิสัยที่เคลียร์และสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 650 เมตรเลยทีเดียวนะครับด้วยชุดไฟหน้า Multi Beam LED พร้อม Ultra Range High Beam ตัวนี้นะครับรับกับตัวกระจังหน้า ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้ยังคงเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบ 3 ชั้นนะครับเป็นกระจังหน้าที่เป็นรูปแบบที่รับมากับชุดนี้ แล้วก็จะมีด้านตัวกระจังหน้าจะมีสัญลักษณ์ที่ทำงานร่วมกับตัวระบบเรดาร์นะครับซึ่งระบบเรดาร์ตัวนี้จะเป็นระบบที่ช่วยในรูปแบบของเทคโนโลยีความปลอดภัย ซึ่งนำมาอัดเข้ามากับตัว S-Class รุ่นนี้ก็คืออย่างเช่น ตัวที่เป็นระบบ Assist ที่เป็น Distance Assist Distronic ทำให้ตัวรถเนี่ยเวลาเราขับตามคันหน้าระบบมันจะช่วยป้องกันและก็ชะลอความเร็วพร้อมกับเบรกให้อัตโนมัติเมื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับก็คือทำงานผ่านชุดตัวเรดาร์บริเวณกระจังหน้า และที่ตัวกระจกหน้าก็ยังคงมีเป็น stereo camera ซึ่งเป็นกล้องที่ทำงานร่วมกับเรดาร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่อีกเช่นกันนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ด้านบนก็ยังคงเป็นโลโก้ที่เป็นโลโก้ของดาวสามแฉกขึ้นมาบนฝากระโปรง ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทาง Mercedes-Benz ได้ใช้ในรุ่น S-Class ตั้งแต่โฉมเมื่อ W140 นะครับก็ถือว่าเป็นเรือธงแล้วก็เป็น signature ที่ทาง S-Class ได้นำมาใช้ในทุกรุ่นนะครับ ส่วนขนาดล้อนะครับ ตัวล้อเนี่ยก็ยังคงเป็นล้อที่เป็นแบบสี titanium grey นะครับ ซึ่งให้ล้อขอบ 20 ต่างขนาดในเรื่องของความกว้างนะครับ แล้วก็รัดกับยางต่างขนาดอีกเช่นกัน โดยยางหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 245 45 ขอบ 20 นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังจะกว้างขึ้นก็คือเป็นขนาดยางที่ 275 35 ขอบ 20 เช่นกันนะครับ มุมมองตัวรถนะครับก็คือยังคงเป็นรูปแบบของตัวความกว้างและความยาวเพิ่มความหรูหราและก็พรีเมียมพร้อมกับกระจกข้างนะครับ กระจกข้างก็ยังมีไฟเลี้ยวพร้อมกับตัวที่ยังเป็นระบบ Lane Keep Assist นะครับ แล้วก็รูปแบบของรักษาช่องทางในขณะขับขี่ก็ทำงานร่วมกันทั้งหมดในเรื่องของระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยทั้งหมดทั้งคันนะครับ ตัดมาด้านล่างนะครับ ก็คือยังคงเป็น ชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตข้างใน part ของตัว AMG Premium อีกนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาด้านบนจะเป็นหลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ ซึ่งหลังคาแบบนี้จะแยกสามารถเปิดปิดได้ 2 ฝั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนระบบประตูครับ ประตูทั้งหมด 4 บานก็ยังคงเป็นระบบรูปแบบที่เป็นแบบ soft touch นะครับ ก็เป็นระบบดูดที่ S-Class ได้ใช้มาในทุกๆ รุ่นนะครับ ในมุมมองของตัวประตูหลังนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประตูที่ในการเข้าออกของทางเจ้าของรถละกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ให้พื้นที่ในการเข้าออกภายในห้องโดยสารนี่ถือว่าเคลียร์แล้วก็สะดวกสบาย เพราะว่าเนื่องจากตัวรถมีความยาวมากนะครับทำให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็เหลือเฟือเลยทีเดียว ในส่วนของเสา C นะครับก็คือจะเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นในโฉมนี้ด้วยการลาดเสา C ลงมาทำให้ตัวแนวของกระจกหลังมันจะลาดต่ำลงมาทำให้ช่วยในเรื่องของค่า CD สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานด้วยนะครับถัดมาในด้านท้ายยังคงเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบ LED นะครับแยกออกมาแล้วก็เป็นตัวฝาท้ายที่เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับแบบ One Touch ด้วย ถัดมาในด้านล่างจะเป็นที่ตัวชาร์จของตัวชาร์จที่เป็นระบบของ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งตัวระบบ Plug-in Hybrid รูปแบบชาร์จตัวนี้ก็จะทำให้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่รวมขึ้นกับตัวแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่มีการพัฒนาใหม่ในรูปแบบของตัวแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนนะครับที่มีส่วนผสมของนิกเกิลแล้วก็โคบอลต์ใหม่ที่ทาง Mercedes-Benz ได้นำมาผลิตขึ้นมาทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีขนาดที่เล็กลงทำให้ตัวรถเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น แล้วก็สามารถวิ่งด้วยระบบที่เป็นระบบไฟฟ้า ล้วนๆเนี่ยทะลุถึง 50 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่ชาร์จตัวนี้นะครับก็ถ้าเป็นระบบแบบ fast charge นะครับก็คือจะสามารถชาร์จเต็มใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับพร้อมกับตัวถ้าเกิดชาร์จตามไฟบ้านที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับรถที่แบบเวลาใช้งานในเมืองนะครับก็ทำให้ตัวชาร์จตัวนี้เนี่ยมันสามารถชาร์จได้ด้วยเวลาเต็มเพียงแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งการใช้งานในเมืองจะค่อนข้างเหมาะมาก เพราะว่าระบบ Plug-in Hybrid นี่ช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงในขณะขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดี พร้อมกับตัวด้านท้ายจะเป็นตัวท่อไอเสียที่แยก 2 ฝั่งพร้อมกับตัวชิ้น part ที่เป็น part ของตัวกันชนของ AMG ตัวพรีเมียมตัวนี้รอบคันครับสำหรับตัวโฉมของ Mercedes-Benz S560e AMG Premium โฉม CKD ประกอบในประเทศรุ่นนี้นะครับ เข้ามาภายในนะครับ ภายในก็ยังหรูหราแล้วก็สวยงามพร้อมกับมีการตกแต่งใหม่นะครับ ด้วยรูปแบบของเบาะที่เป็นเบาะแบบ Exclusive หนัง Nappa นะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกที่แบบว่านั่งนุ่มสบายเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆ ทั้งในส่วนของผู้ขับขี่ได้อย่างตามต้องการนะครับ แล้วก็มี memory ให้ถึง 3 ตำแหน่งนะครับ ทั้งตัวคู่หน้าเลยนะครับ รวมถึงด้านหลังด้วย แล้วก็ตัวชุดของพวงมาลัยนะครับ ชุดพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตรงพวงมาลัยแล้วก็ตัว paddle shift ด้วยนะครับ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆในหน้าจอเนี่ยก็เป็นการปรับ ชุดของมัลติมีเดียใหม่หมดนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวระบบการใช้งานเนี่ยใช้งานได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมถึงช่วงพวกระบบที่เป็นเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงที่คุณภาพสูง Burmester นะครับที่ทาง Mercedes-Benz ได้ใช้ในหลากหลายรุ่นนะครับ ถัดลงมาในด้านล่างของคอนโซลก็เป็นชุดแอร์อัตโนมัติที่แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นตัว ช่องวางเครื่องดื่ม แล้วก็ตัวชุดคอนโซลกลางที่เป็นระบบควบคุม Entertainment ต่างๆ ในรูปแบบของ command ต่างๆ ที่ทาง Mercedes-Benz ได้นำเข้ามาใช้นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็ยังมีเด่นในเรื่องรูปแบบของการปรับระบบไฮบริดด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมี 4 โหมดให้เลือกนะครับ ที่เป็นโหมดไฮบริดตัว e mode e save แล้วก็ชาร์จ ซึ่งการขับขี่มันก็จะเป็นเลือกรูปแบบการขับขี่ของตัว plug-in hybrid ได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ก็คือเครื่องยนต์ประสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ที่ขับเพื่อเน้นในรูปแบบของการใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว หรือว่าขับเพื่อช่วยให้การชาร์จกลับในระบบ Regenerator เข้ากับตัวแบตเตอรี่จากการเบรกหรือผ่อนคันเร่งเข้ามาชาร์จให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเต็มเร็วขึ้น ก็เป็นระบบที่สามารถปรับเพิ่มเข้ามา แล้วก็เป็นการชาร์จได้เร็วขึ้นเต็มเร็วขึ้น แล้วก็นำแบตเตอรี่มาใช้ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ได้ดีขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ในส่วนของการปรับระบบของช่วงล่างใน Dynamic Select นะครับ ในรุ่นนี้ก็มีสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ ซึ่งโหมดการขับขี่ก็ได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ทั้งโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport Individual นะครับ ซึ่งก็แต่ละโหมดก็จะมีการปรับแต่งฟังก์ชันการขับขี่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ทั้งในส่วนของช่วงล่างและกับระบบพวงมาลัย รวมถึงในเรื่องของเรื่องความปลอดภัยของระบบ ESP นะครับ ถัดไปในด้านล่างนะครับ ก็คือถัดไปจะเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องการปรับระบบช่วงล่างนะครับ ซึ่งก็ประสานการทำงานกับ Dynamic Select นะครับ ซึ่งระบบนี้จะสามารถปรับให้ตัวรถยกสูงขึ้นได้เพิ่มขึ้นอีก 40 มิลลิเมตรนะครับ ถัดลงไปด้านล่างก็จะเป็นระบบแคมรานะครับ ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการระบบที่เป็นระบบกล้องรอบคัน ซึ่งเป็นระบบแบบ 360 องศารอบคัน แล้วก็เป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของการจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งก็ระบบนี้จะรองรับทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ทั้งเรดาร์แล้วก็กล้อง 360 องศารอบคัน โดยที่ระบบมันจะประมวลผลการหาช่องจอด รองรับการจอดทั้งจอดแบบเข้าซองหรือและจอดแบบขนานด้วยนะครับ ถัดลงไปก็คือจะเป็นชุดที่เป็น command ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นการรองรับระบบ touch screen แล้วก็มีช่องที่เป็นช่อง ชาร์จไฟแบบ Wireless Charging ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องทั้งเป็นช่อง USB นะครับ แล้วก็เป็นระบบที่รองรับทั้งตัวระบบ Apple CarPlay รวมถึง Android Auto ก็รองรับทั้งหมดนะครับในระบบนี้ ถัดมานะครับในตัวชุดของตัวชุดหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นการแสดงเปอร์เซ็นต์ของตัวแบตเตอรี่ทั้งหมดในโหมดต่างๆ ในการขับขี่นะครับ ซึ่งก็จะประสานการทำงานกับเทคโนโลยี EQ ซึ่งจะบอกว่าการชาร์จกลับเป็นอย่างไร แล้วก็ปริมาณของแบตเตอรี่ของลิเธียมไอออนตัวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระยะทางที่สามารถวิ่งต่อได้เท่าไหร่ที่จะแสดงข้อมูลตามนี้ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าให้ดูเป็นเหมือนลักษณะของวัดรอบเปอร์เซ็นต์ของมอเตอร์ไฟฟ้า พร้อมกับการชาร์จกลับ ซึ่งเมื่อเวลาเราขับขี่ผ่อนคันเร่งหรือเบรกระบบก็จะชาร์จกลับให้ ซึ่งก็แสดงหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันบ้าง ซึ่งถือว่ารองรับเจ้าของรถได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ในเบาะที่นั่งโดยสารด้านหลังครับ เข้ามามุมของเจ้าของรถนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าให้ความสะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางได้ดีมากเลยทีเดียว เนื่องจากตัวเบาะของ Exclusive Nappa ตัวนี้จะเพิ่มความสะดวกสบายในรูปแบบของตัวเบาะให้ความหรูหราแล้วก็นุ่มสบายนะครับ พร้อมกับรองรับเรื่องการปรับฟังก์ชันการใช้งานของเบาะต่างๆ ด้วยไฟฟ้า แล้วก็มี memory ให้ในตัว 2 ตำแหน่งนะครับ ระหว่างการนั่งเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ทั้งหมดเป็นแบบนั่งทำงานนะครับ รวมถึงเป็นเรื่องของการ Entertainment ในรูปแบบของหน้าจอด้านหลังที่เป็นหน้าจอที่สามารถปรับแยกส่วนกันในของผู้โดยสารด้านหลังกับผู้โดยสารด้านหน้า รวมถึงในเรื่องของระบบเครื่องเสียงอย่างที่บอกก็คือเป็นเครื่องเสียงของตัว Burmester นะครับ ซึ่งคุณภาพว่าดีมากเลยนะครับ ในรูปแบบของการใช้งานเรื่องของทั้งเสียง แล้วก็คุณภาพของภาพและก็เสียงถือว่าจัดเต็มมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยก็ยังสามารถเลือกปรับได้ทั้งตัวของรูปแบบที่เป็นระบบโหมดที่เป็นแบบโหมดกึ่งนอนเลยนะครับ ซึ่งโหมดตัวนี้จะเป็นการปรับที่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในขณะนั่งโดยสาร ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถยกได้ทั้งตัวที่รองเท้านะครับ แล้วก็ปรับตัวเอนหลัง ได้มากขึ้นรวมถึงเรื่องหมอนด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถปรับได้เอนสูงสุดถึง 43 องศาเลยทีเดียวก็จะเป็นเหมือน First Class ในเครื่องบินเลยนะครับ ชั้น First Class Business Class นั่นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในรูปแบบทั้งในเรื่องของการโดยสาร การทำงานรวมถึงการพักผ่อนในขณะเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งในรูปแบบของตัวที่เป็นม่านไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็มีม่านไฟฟ้าให้ทั้งด้านซ้าย ด้านขวารวมถึงม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วย ก็ถือว่าเป็นระบบที่มีเพิ่มมาให้ในตัวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานต่างๆ ที่ถือว่าเป็นมุมสบายของเจ้าของรถได้อย่างดี โดยรวมเนี่ยนะครับถือว่าตัว Mercedes-Benz S560e AMG Premium เนี่ยโฉมประกอบในประเทศเนี่ยให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะแล้วก็คุ้มค่ามากเลยทีเดียวสำหรับค่าตัวที่มีการปรับลดลงเหลือแค่ 6,999,000 บาทครับ สำหรับขุมพลังของตัว S560e AMG Premium รุ่นนี้ก็คือเป็น Plug-in Hybrid ที่เป็นรูปแบบของ Generation ที่ 3 นะครับมีการปรับ แต่งใหม่แล้วก็มีการปรับปรุงในรูปแบบของการทำงานของเครื่องยนต์ระบบของ Plug-in Hybrid ใหม่หมดนะครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลัง V6 3.0 ลิตรนะครับ Twin Turbo เทอร์โบคู่ร่วมกับ Intercooler นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ให้กำลังแรงม้าของตัวเครื่องยนต์อยู่ที่ 367 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ประสานการทำงานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าต่างหากอีก 1 ตัวนะครับ อยู่ที่ 122 แรงม้าทำให้ System Output สูงถึง 476 แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งตัวชุดตัวนี้ก็มีการปรับปรุงในรูปแบบของการทำงานใหม่ ระบบการชาร์จไฟที่เร็วขึ้น แบตเตอรี่ที่ลูกใหญ่ขึ้น มีขนาดที่เล็กลงทำให้ตัวรถเนี่ยมีกำลังสูงขึ้น แล้วก็สามารถวิ่งได้แรงเลยทีเดียวด้วยอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็top speed เนี่ยทะลุไปแบบล็อกได้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งระบบตัว Plug-in Hybrid รุ่นนี้ก็ยังเป็นระบบที่ประสานการทำงานกับรูปแบบการขับขี่ Dynamic Select ได้แตกต่างมากมายนะครับ แล้วก็รูปแบบของระบบที่เป็นระบบของ Hybrid ในการควบคุมการทำงานได้ตามที่ผู้ขับขี่ต้องการ ซึ่งก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็หลากหลายเลยทีเดียวทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถตอบสนองการใช้งานได้ทั้งในเมือง ซึ่งมีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงมากนะครับ แล้วก็มีการเดินทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่ทาง Mercedes-Benz ได้นำเข้ามาใช้ทำให้ตัวรถเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียว ในชุดเกียร์ที่ประสานการทำงานของลูกระบบส่งกำลังก็ยังคงเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์ระบบ 9G Tronic นะครับ ซึ่งตัวชุดเกียร์ลูกนี้ก็จะทำให้ลดรอบเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลแล้วก็สามารถตอบรับการใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายเลยทีเดียว สำหรับในส่วนของช่วงล่างก็ยังคงเป็นช่วงล่างที่สามารถปรับระดับความสูงได้นะครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราเดินทางไปในทางที่อาจจะแบบว่านิดนึงทุรกันดารเล็กน้อยนะครับ ก็คือสามารถกดปรับเพิ่มความสูงของตัวรถได้นะครับ อยู่ที่ขึ้นมาอีก 40 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบการทำงานที่ค่อนข้างดี แล้วก็เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมือง แล้วก็เดินทางได้เป็นอย่างดีสำหรับยนตกรรมตัวไฮบริดเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมรุ่นนี้ของ Mercedes-Benz นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะมีรถรุ่นอะไรมารีวิวให้ทดลองขับ แล้วก็ให้ทราบกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับในทุกๆช่องทางของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ